นี่คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น แปดร้อย วัตต์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้เขามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้สว่างได้นานถึงเช้านะครับ วัสดุตัวโคมไฟเป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานไปนานๆไม่กรอบนะครับ ตัวนี้มีไฟบอกสถานะการชาร์จและปริมาณแบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะครับ หลอด แอล อี ดี แบบ เอส เอ็ม ดี รุ่นใหม่ หก ช่องไฟนะครับ ตัวนี้สว่างได้ยาวนานเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์กำลัง หก โวลต์ สิบ วัตต์ สายไฟยาว ห้า เมตรนะครับ โคมไฟตัวนี้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ทนแดดทนฝน สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีฐานรีโมท มีน็อตและพุกยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีรีโมทควบคุมการทำงานให้ด้วยนะครับ มีปุ่ม on off เปิดปิดการทำงานนะครับ ปุ่ม auto ตั้งให้โคมไฟเปิดปิดอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาการทำงาน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงก็ได้นะครับ และปุ่มเพิ่มลดความสว่างครับ ตัวนี้ปรับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กด on ไฟติดขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการให้เปิดปิดอัตโนมัติกดปุ่มสีแดงครับ คือปุ่ม auto ไฟจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกันนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงสว่างหรือว่าแสงแดดในตอนกลางวันหลอดไฟดับนะครับ ถ้าผมปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือทำให้เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนฟ้ามืดไฟติดเองอัตโนมัตินะครับ และเช้ามาถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงสว่างหรือว่าแสงแดดหลอดไฟเขาจะดับนะครับ เขาก็จะชาร์จพลังงาน ไฟแสดงสถานะการชาร์จก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ